สวัสดีค่ะ Lucky Jane Travel ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพักผ่อน ชื่นชมกับธรรมชาติและความงดงามของผืนป่า ที่โฮมสเตย์ลับกลางป่าบ้านแม่นะ ที่นี่เราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศ ความเงียบสงบของผืนป่า จนเราได้ยินเสียงเต้นช้าๆของหัวใจ วิวเบื้องหน้าคือทิวเขาสลับกับไอหมอกจางๆ ฉากหลังคือสีเขียวของต้นชา ที่นี่มีชื่อเรียกว่าไร่ชาโฮมสเตย์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ไร่ชาโฮมสเตย์ วันนี้จะพาลัคกี้ไปเป็นหมาดอย เจอกันที่นู่นค่ะ
ที่นี่ตั้งอยู่ที่บ้านแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เราใช้เส้นทางเชียงใหม่ฝาง ขับมาเรื่อยๆก่อนถึงอำเภอเชียงดาว ก็จะมีให้เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้ามาประมาณ 9 กิโลก็จะถึงบ้านแม่นะ วิวระหว่างทางเราก็จะเห็นวิวดอยหลวงนะคะ สวยมาก
ตอนนี้ฝนก็เริ่มแบบปล่อยๆลงมาแล้ว ดูเส้นทางที่เราจะไปนะคะ เล็กนิดเดียว วันนี้ฝนก็ตกเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ข้างนอกแบบเย็นสดชื่น มาเส้นนี้แบบเห็นวิวดอยหลวงแบบสวยมากเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่ชาโฮมสเตย์แล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูที่พักของเรากันค่ะ ที่พักของที่นี่นะคะ ก็มีแบบเป็นบ้านเป็นหลัง แล้วก็มีเป็นเต็นท์กระโจม ของเราก็พักเป็นแบบเต็นท์กระโจมนะคะ จะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงที่เป็นบ้านนี้ดีกว่า ด้านล่างนี่เขาก็จะมีปลูกเป็นชานะคะ ตรงนี้แบบอยู่กลางป่าบ้านแม่นะเลย บ้านก็มีเป็นห้องแบบสองหลังนะคะทุกคน นี่วิวสวยมากบรรยากาศแบบดีดี อยู่ท่ามกลางธรรมชาติกลางป่า ด้านล่างนู้นนะคะ เป็นเต็นท์กระโจมที่ลัคกี้เจนเลือกไว้นะคะ เดี๋ยวเราดูในบ้านซิว่า มีอะไรบ้าง นี่ค่ะภายในบ้านนะคะ ห้องก็จะมีเป็นมุ้งกันยุง แล้วก็ภายในห้องเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ
ที่นี่อนุญาตให้เอาน้องหมาเข้าพักได้ด้วย แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ก็มีเป็นบางค่าย บางค่ายก็ไม่มี แต่ว่าที่พักเขามี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ
มุมนี้ก็จะเป็นที่นั่งทานกาแฟชมวิวตอนเช้าๆเต็นท์กระโจมก็มีหลายหลัง คือที่นี่อากาศดีมากเลย เย็นสบาย เมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุดตกไป แต่ถ้าเป็นเต็นท์กระโจมนี่จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำก็จะมี อันนี้เราเลือกที่แบบ ห้องน้ำแบบอยู่ใกล้ๆกับที่พักที่กระโจมของเรานะคะ นี่เต็นท์กระโจมของเรา ก็ในเต็นท์ก็จะมีผ้าห่มนอนได้2คน แล้วก็ มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ แล้วก็มีน้ำดื่ม ที่นี่ก็มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะคะ แต่ว่าสัญญาณโทรศัพท์ของค่ายสีฟ้านี่ไม่มี นี่ค่ะ ภายในเต็นท์ก็กว้างนอนได้2คน ราคาเต็นท์กระโจมนะคะ คนละ600บาทรวมอาหารเช้าเย็น เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำนี้เขามีทั้งหมด3ห้อง ห้องน้ำสะอาด แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ อาหารเย็นของที่นี่ก็จะเป็นหมูกระทะ นี่กำลังจุดเตาเลยนะคะ พร้อมกิน ลักกี้นอนรอหมูย่างเหรอลูก <laughs> ฮะ โอ้ย เอ้ย เรายังมีความหวัง
มันดีมากเลยตื่นเช้ามาพร้อมกับเสียงนกร้อง สัมผัสถึงบรรยากาศเย็นสดชื่นหลังฝนตก วิวด้านหน้าสีเขียวของต้นไม้ใหญ่น้อย ความสมบูรณ์ของผืนป่า หมอกฟูๆตอนเช้าๆ
ที่พักของเรานี่แบบอยู่ติดริมน้ำเลยนะคะ ได้ยินเสียงน้ำนอนฟังเสียงฝนแล้วก็เสียงน้ำไหล ว้าบรรยากาศสดชื่นมาก อาหารเช้าก็จะเป็นข้าวต้มหมูไข่ต้มนะคะ แล้วก็โอวัลตินขนมปังปิ้ง ที่พักที่นี่คือบรรยากาศดีมากๆเลยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นริมลำธารเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยได้ยินเสียงน้ำไหลเลย ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ คือหมอกฟุ้งมากเลยตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆเลย ใครชอบชีวิตแบบ slow life ที่พักแบบเงียบๆนะคะ แนะนำเลยไร่ชาโฮมสเตย์ วันนี้ลัคกี้เจนก็ขอตัวไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย